เที่ยวไปเรื่อยเปื่อยอีกแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่แลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดขอนแก่นนะครับ นั่นก็คือสะพานข้ามบึงแก่นนคร ผมกำลังเดินไปชมวัดเขาเดียว เอ้ยเสาเดียวนะครับ นู้นอยู่ตรงนู้นไกลๆนะครับ ประวัติความเป็นมายังไงของวัดนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับตามผมมาได้เลย อาคารที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้าของเรานะครับ นั่นก็คือวัดเสาเดียว อยู่ที่บึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นการจำลองแบบมาจากวัดเสาเดียวกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม เกิดขึ้นจากการร่วมมือของเทศบาลขอนแก่นและกงสุลใหญ่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและชาวไทยที่มีเชื้อสายเวียดนามเพื่อแสดงถึงมิตรภาพและความสัมพันธ์อันดีงามที่มีกันมาอย่างยาวนานระหว่างประเทศไทยและประเทศเวียดนามครับ วัดเสาเดียวแห่งนี้นะครับ เปิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยการก่อสร้างอาคารประติมากรรมแห่งนี้ได้เอาลักษณะอันโดดเด่นของสถาปัตยกรรมวัดเสาเดียวที่กรุงฮานอยมาให้ชมถึงที่เลยนะครับ วัดเสาเดียวนี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามีบันไดด้วยนะครับ สามารถขึ้นไปกราบไหว้ขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมปรางร้อยมือพันตา ที่มีความเชื่อว่าหากขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แล้วเนี่ย ก็จะสมหวังตามความมุ่งหมายทุกประการเลยนะครับ สามารถมาขอพรกันได้เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันดีกว่าครับ อ่าเนี่ยเราจะเห็นว่าภายในห้องเนี่ยก็มีการประดิษฐานของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ เพียงห้องเดียว ส่วนภายนอกก็จะมีระเบียงเล็กๆ สามารถเดินดู รอบๆได้นะครับ โดยบริเวณรอบๆเนี่ยเราก็จะเห็นสายน้ำจากบึงแก่นนครที่ทอดยาว และก็รอบๆก็สามารถมองเห็นต้นไม้ใหญ่ๆในบริเวณสวนสาธารณะบึงแก่นนคร ซึ่งเป็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติและร่มรื่นมากเลยนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศแบบนี้นะครับ หาไม่ได้ที่ไหนเลยนอกจากบึงแก่นนครจังหวัดนครเอ้ยจังหวัดขอนแก่นเลย ส่วนโครงสร้างอาคารก็ทำมาจากไม้ ส่วนฐานก็เป็นเสาปูนกลมๆ หลังคาก็ประดับด้วยกระเบื้องดินเผากางปีกออกตามสถาปัตยกรรมท้องถิ่นและก็ประดับตกแต่งด้วยสัญลักษณ์มงคลตามคติความเชื่อของท้องถิ่นโบราณครับ ผู้ที่ดูแลวัดเสาเดียวที่บึงแก่นนครได้เล่าว่าเมื่อสมัยก่อนนะครับได้มีศาลตั้งอยู่บริเวณนี้เดิมเป็นศาลเจ้าแม่เล็กๆและได้มีการสร้างวัดเสาเดียวขึ้นมาแทนทางคนที่ดูแลได้แนะนำว่าสามารถขึ้นนำไปกราบไหว้โดยการวางเหรียญสี่สิบเก้าบาทสาเหตุที่มีการวางเหรียญจำนวนนี้เพราะเชื่อว่าเลขเก้าเป็นเลขของโชคและกราบไหว้ด้วยธูปเก้าดอกและนำมาปักบริเวณด้านล่างนะครับ อ่ากราบไหว้ขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมเรียบร้อยนะครับก็คิดว่าคงจะได้สมหวังทุกประการตามที่ขอพรกันไว้อย่างไรก็ตามนะครับก็ขอเดินชมดูบรรยากาศชิลๆรอบบึงแก่นนครสักหน่อยนะครับ อ่าตอนนี้เราก็เห็นชาวเมืองขอนแก่นนะครับได้ออกมาทำกิจกรรมรอบบึงกันนะครับบางคนก็วิ่งบางคนก็เดินบางคนก็ปั่นจักรยานนะครับโอ้เห็นแล้วช่างมีความสุขและอิจฉาชาวเมืองขอนแก่นจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็อากาศเย็นๆสบายๆพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน ช่างบรรยากาศที่สวยงามและน่าอิจฉาจริงๆเลย ไปเราเดินไปเรื่อยๆว่ามีอะไรดูบ้าง
แวะตลาดกัน ตลาดริมบึงแก่นนคร อ่า นี่มีปลาดุกย่างปลาย่างด้วยฮะ อ่ะสั่งขนมจีนกินแล้วเนี่ย น้ำยาลาวนะ ลองดูลองดู อาจจะแซ่บติดใจ มาเนี่ยน่ากินน่าทานน่าทาน นี่จัดข้าวปุ้นเลยข้าวปุ้นขนมจีนน้ำยาลาวนะ มีโต๊ะนั่งให้ด้วย นะบรรยากาศตลาดริมบึง นี่ครับ บึงแก่นนคร บรรยากาศริมบึง ตรงนู้นได้ยินเสียงมีดนตรีด้วย เดี๋ยวไปชมเดี๋ยวไปชม ขอกินนมจีนก่อน อ่ะมีน้องเขามาร้องเพลงด้วย อ่ะ นี่นี่เรามาดูเรามาดู อ่า นี่ยามเย็นของชาวขอนแก่น ในริมบึงเลยครับ ริมบึงแก่นนครเลย ไปดูตรงนี้ดีกว่าเนี่ย อ่า ใจเลยเหรอฮะ ดูคึกคักคึกคักกันเลย